สวัสดีจ้าพี่น้องต่ออีกต่ออีกจาก อี พี หนึ่งแล้วจ้าคลิปวังหันเนาะที่สาวหม่องอันปิดคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่าคลิปมันสิยาวโพดพาพี่น้องไปลุ้นกันต่อ อี พี สองเนาะจ้าว่าสาวหม่องสิหมานบ่ตอนนี้ได้เครื่องตาแล้วพี่น้องมาลุ้นนำสาวหม่องเด้อจ้าก่อนสิไปรับชมกับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำในเด้อถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำในเด้อพี่น้องยุงก็หลายหลายพุ่นนะยุงหลายหลายคักพาพี่น้องไปลุ้นนำสาวหม่องเด้อจ้า เวิ้งนี่เกิดแต่เห็ดถ่านพี่น้อง เวิ้งเห็ดถ่าน มีแต่เห็ดถ่านอ่อยต่อย เห็ดนาแดงพี่น้อง พี่น้องโอ้หมุนป้าพี่น้อง เห็ดแปงจ้าหรือว่าเห็ดดินพี่น้องเลียตาเพิ่นเห็ดถ่าน เห็นดอกเดียว เห็ดถ่านจ้า เห็ดนาแดงพี่น้องดอกนึงจ้า เห็ดก้อหน่อย พี่น้องอยู่ในเงาหญ้า ไผสิไปแนมเห็นพี่น้องว่าบ่ พูนน่ะ เห็ดถ่าน แนมบ่เห็นได้นี่ ลีตาเก่งๆสีก็ใบไม้นะพี่น้อง สาวหม่องกระตัดขาเห็ดบ่ถนัด เบิ่งพี่น้องเห็ดถ่าน สีคือใบไม้สีหลอกตาค้นคัก นี่จ้า พี่น้องหมุนป้า เด้มือยาวๆ เห็ดผึ่งแย่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเห็ดไข่ดอกนี้ไหม โอ้ยเห็ดไข่ขาวงามงามจ้ามันหมานจ้า นี่จ้าเกิดเทิงโพนเลยพี่น้องจ้า เกิดไตกกบก กกบกไงอุ้ยแดดก็ออกแล้วพี่น้องหลายตาแล้วจ้าช่วงนี้ เห็ดเกิดเทิงโพนพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากหน่อย แดดออกแล้วพี่น้องสภาพป้าใหม่บ้านสาวหม่อง เหลี่ยมตา ว่าพี่น้องไปลุ้นกันต่อเด้อจ้า เห็ดนาแลดอกหนึงพี่น้อง อีกทั้งพุ่นอีก อืมสองดอกใบไม้ปก นี่พี่น้องแดดออกแล้วใบไม้ปกมันนั่นจ้า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไกลๆค่อยได้อรรถรสจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยเขาเคี่ยเห็ดนาแลแตกไวพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องพอเห็ดตะไคร้ เห็ดไข่บาน ดอกบ่ปานใดดอกจ้าดอกพองามๆนี่ละพี่น้อง นี่จ้า เห็ดน้ำหมากพี่น้อง อืมปวกกินเครื่องนึงปวกกินเห็ดน้ำหมาก เห็ดนาแดงพี่น้อง เห็ดพุงหนูเด้อพี่น้องอันนี้บ่แม่นเห็ดเมาเด้อจ้า บ้านสมองเอิ้นเห็ดดอกจอก แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องกึดๆดีดี เห็ดถ่านพี่น้อง โอ้ย แดดออกกระหลายตาจ้า อืมเห็ดนาแลพี่น้อง อืมพี่กินดอกนึงพี่น้องอยู่ไกลกันนี่เลยจ้าลายตามากเลยแดดออกมื้อนี้แดดออกแต่เช้าเลยพี่น้อง
อืม
อุ้ยเห็ดปวกตัวเนี้ยเนาะ
หือ
เห็ดปวกอันนั้นตัวเนี้ยเนี่ย
ไหน
เนี่ยเห็ดปวกจิกเนี่ย
พริกหรือตาด
เห็ดปวกจิกน้อยมันเป็นมูมูจิกดอกเดียวนะ
อ๋อ
เนี่ยแม่นบ่เนี่ย
แม่นแม่น
เนี่ย
มีมีดอกเดียว มันก็ได้แค่ละดอก
เนี่ยพี่ เนี่ยพี่น้องเห็ดปวกเกิดดอกเดียวห้องใส่เราอยู่ เห็ดถ่าน
สอง สองสองเมื่อวานเนี่ย
ตัว
ฮ้อน
สาวหม่องไอ้มนก่อไม้ไผ่ป่าเห็นสองนอสาวหม่องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเอาไปต้มเจียวป่นแกงใส่เห็ดก็ได้พี่น้องนี่ เดี๋ยวมาเฮามาอัปเดตกระต้านำเนาะจ้า นี่ มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่จ้า นี่หน่อไม้ของเฮาพี่น้องจ้า ไม้ไผ่ป่า หวานหวานเลยนะจ้า นี่ หน่อไม้ สาวหม่องเห็นเห็ดพร้อมพี่น้องเห็ดถ่านเกิดในอันป่าไม้ไผ่ เดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ นี่พี่น้องเห็ดถ่านเกิดในป่าไผ่ นี่ นี่พี่น้องอีกดอกนึง อืมมาพอหน่อไม้กับเห็ดถ่านในป่าไผ่พี่น้องมันเกิดอยู่ป่าไผ่เห็ดถ่าน นี่จ้า มีอีกบ่พี่น้องนี่อีกดอกนึงอ่ะ ปกติมันเกิดกับต้นจิกต้นหังนะพี่น้อง อันนี้มันเกิดกับกอไผ่ กอไผ่ก็เกิดได้กันแน่เนาะจ้ะ นี่ ไม้ไผ่ป่าพี่น้องหน่อไม้ไผ่ป่าหน่อใหญ่ๆงามๆประหลาดที่หลีพี่น้องเกิดในอันป่าไผ่ก็เกิดเห็ดถ่านน่ะ นี่สาวหม่องเกือบเหยียบว่างั้นน่ะ เดี๋ยวปลูกไว้ก่อน บ่มีไผฮู้เด้อนะพี่น้องมีแต่สาวหม่องฮู้คนเดียว ดีจ้าสาวหม่องอันเห็นหน่อไม้พอดี เกิดหลายอยู่เกิดเป็นหมู่ นี่จ้า เห็ดถ่านงามๆเลยพี่น้องพี่น้องจ้าเห็นอีกแล้วเกิดอยู่กลางต้นไผ่เลย เห็ดถ่านงามๆดอกน้อยดอกใหญ่ปนกัน โอ้แปลกประหลาดเห็ดถ่านเกิดนำกอไผ่ พี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องสิตัดขาทีหลังนะจ้าเก็บไปก่อนพี่น้อง ป่าไผ่หกหก พุ่นน่ะ สาวหม่องหมอบเอาเด้อเนี่ย ทั้งพุ่นอีกดอกนึงพี่น้องเดี๋ยวค่อยโค้งไปเอาเนาะจ้า นี่พี่น้องอีกดอกนึง แสงแดดออกแล้วอาจจะมัวตาในเด้อจ้าพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า เห็ดถ่านก็มาเกิดกับกอไผ่สาวหม่องท้ายบ่สะดวกพี่น้อง หมอบท้ายเอาเด้อเนี่ยพี่น้องจ้า ท้าย ทุ่มทุนเลยจ้ะเมบเอาเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง กอไผ่หมอบหมอบหกหกสาวหม่องหมอบท้ายเอา ดอกนึง เห็นไม้ไผ่ป่าพอดีพี่น้องเดี๋ยว เอาไม้ไผ่ป่าก่อน เอาไปแกงใส่เห็ด อืม อืมมีดก็บ่ค่อยคมพี่น้อง หน่อมันแข็งไม้ไผ่ป่านี่พี่น้องแหละหน่อแบบเป็นแข็งๆนะจ๊ะ ข้างล่างมันกินได้น้อยเดียวแต่ข้างเทิงแต่ว่าแซ่บแซ่บเลยพี่น้องหวานหวาน มันต้องหน่อใหญ่ขึ้นมากว่านี้ นี่ กรอบหวานดี นี่พี่น้อง ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้ เห็ดดินพี่น้อง เห็ดนาแดงพี่น้อง นี่งามๆเลยจ้านี่ จีตุ่มหนึ่ง เห็ดนาแดงพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า นี่พี่น้องเห็นเห็ดนาแลแล้วจ้า ดอกหนึ่ง เลียตาเข้าดอก สาวหม่องมาบ่ทันเข้า นี่จ้า มาสวยๆพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องเห็ดนาแล เห็ดนาแลดอกงามๆ นี่จ้า ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง มาพ้อเห็ดนาแลยุ่มหนึ่งพี่น้อง หลายดอกอยู่จ้า
งามเลยเนาะ
จ้า มีแต่ดอกงามๆ
จิ้มจิ้มบิ้ม
นี่งามๆเลยพี่น้อง
อืม
เห็ดนาแลพี่น้อง โอ้ยฟงดงเลยจ้ะ อืม นี่เห็ดนาแล เห็ดนาแลจ้า อีกยุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็ดนาแล ตัดดอกให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน นี่จ้า เก็บเลย เห็ดนี่ยังพี่น้อง เห็ดนาแล อืมดอกงามแต่ละดอกนี่ แต่ว่ามันแตกพี่น้องจ๋าดอกสีงามงาม นี่ สีงามอยู่พี่น้องนะเป็นสามแฉก เดี๋ยวตัดตีนกัน ตัดตีนก่อน นี่ มีดอกจุ่มมันอยู่พี่น้อง ดอกจุ่มกำลังงามเลยจ้ะ ห้องสาวหม่องมาพ้อเห็ดถ่านใหญ่ นี่จ้า เห็ดถ่านแนวใหญ่เด้อพี่น้องเห็ดถ่านชนิดนี้นี่ แนวนี้ดอกใหญ่เด้อพี่น้องนี่งามๆเลยจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง มันเกิดกับหม่องต่ำๆพี่น้องคนบ่เห็นเกิดขอบขอบป่า นี่งามๆเลยเห็ดถ่านชนิดนี้เห็ดเป็นเห็ดถ่านแนวใหญ่เด้อพี่น้องมันมีเห็ดถ่านน้อยเห็ดถ่านใหญ่ แนวนี้เป็นแนวใหญ่จะแนวดอกใหญ่ๆนะพี่น้อง จ้าดอกหนึ่ง ใบไม้ตูนขึ้นพี่น้อง เกิดเป็นเห็ดถ่าน เกิดยุ่มหนึ่งเลย อืม ใบไม้ตูนขึ้นพูรูเลยจ้ะ มันมักเกิดหม่องจั่งซี้ละพี่น้องหม่องหกๆเห็ดถ่านมันบ่ได้เกิดหม่องเป็นแปลน นี่ งามๆเลยนี่พี่น้อง งามๆเลยจ้า เก็บเลยบัดนี้ เดี๋ยวสาวหม่องตัดขาทีหลังนะพี่น้องสาวหม่องขอเก็บเอาแบบนี้เลย เห็ดไข่งามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องเอามีดมาจิ้ม โอ้ยขายังยาวเลยพี่น้อง เห็ดไข่ดอกงามงามจ้า น้องเห็ดไข่อยู่ข้างทางพี่น้อง เกิดเป็นแปลนต้องเมืองยางมาก็เห็น คนยางสากไปสากมาก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ดิซ่าสาวหมองยางมาทางนี้ อืมขาวอ้วนเลยจ้าหมานหมานจ้าพี่น้อง โอ้ยเห็ดไข่ ไข่ใหญ่ ปาดขาก่อนพี่น้อง ห้อยบงขี้กือกิน นี่จ้างามๆเลยจ้าพี่น้องแข็งดอกแข็งอยู่พี่น้องพอกินได้อยู่จ้า นี่ดอกเพิ่นก็ยังขาวอยู่นี่ นี่หลีได้อพี่น้องว่าหันนี่ทางยางมาพี่น้องนี่สาวหมอก็เห็นจูมมันอีกข้างทางนะพี่น้องนี่ นี่ นี่พี่น้องงามๆเลยจ้า เราพี่น้องอยู่ในอุ้มหญ้า อยู่ในโพรงหญ้า เอาได้บ่น้อนี่ มันขึ้นมาได้พี่น้องมันค้าหญ้า อืมเห็ดไข่ขาวจ้า นี่พี่น้อง อืมขาแม่คุณนะพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องมาหมานตอนจะกลับบ้านตัวนี้ นี่จ้าเห็ดไข่ดอกงามๆเลยพี่น้องคุณนะ ดอกอ้วนๆเลยจ้า นี่พี่น้องเห็ดไข่ เห็ดไข่ขาวดอกงามๆเลยจ้า นี่พี่น้อง นี่จ้า นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่งอยู่ข้างถนนเลยพี่น้อง ได้ตั้งหลายดอกเลยจ้าว่างหัน แล้วสมองเอามีดมางัดก่อน มันอยู่เลิกพี่น้อง นี่ดอกจุ่มงามๆเลยจ้านะพี่น้อง นี่ ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะพี่น้องสาวหม่องก็ได้ย่างออกจากป่าแล้วเด้อนี่เห็ดสาวหม่องได้ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดพี่น้องเบิ่ง หน่อไม้กับเห็ดใส่ปนกันก็ถือว่าหมานอยู่จ้า มาได้ช่วงท้ายเนาะเห็ดนาแหล่ว่างสิออกกลับบ้านนะพี่น้องเห็ดนาแหล่หมู่หนึ่ง สาวหม่องก็สิเมียบ้านแล้วล่ะก็อย่าลืมนะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำในเด้อพี่น้องจ๋าสาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า เห็ดนาแหล่พี่น้องงามๆ